สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสถิตินะครับเลขดับล่างทุกหลักนะครับสถิติเลขดับล่างทุกหลักนะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ทั้งหมดเราใช้นะครับก็ทั้งหมดเรามี13สูตรนะครับเราใช้สูตรที่มันเข้าแบบว่าไม่หลุดนะครับผมก็คือมี4สูตรด้วยกันนะครับก็จะมีสูตรที่1นะครับผมสูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4นะครับผมสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4เราใช้สถิติตั้งต้นก็คือ1กรกฎาคม63นะครับผมก็เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับผมนะครับสูตรที่1ได้4นะครับเลขดับนะครับสูตรที่2ได้7นะครับเลขดับสูตรที่3ได้1สูตรที่4ได้2นะครับทั้งหมดนี้คือเลขดับ4 7 1 2นะครับ4 7 1 2นะครับออกวันที่16กรกฎาคม63ก็จะเป็น53นะครับผม4ตัวนี้ดับสนิทนะครับผม4ตัวนี้ดับสนิทนะครับมาดูในส่วนของ1สิงหา63นะครับผมก็จะใช้4สูตรนะครับผมสูตรที่1ดับ3ดับ1ดับ5ดับ5นะครับออกวันที่1สิงหาก็คือ92นะครับก็คือ5ดับ3ดับ1ดับนะครับผมก็ดับนะครับผมมาดูในส่วนของ16สิงหา63นะครับผม16สิงหา63นะครับก็จะเป็น3สูตรนี้ดับ0นะครับ3สูตรเลยนะครับ0 0 0แล้วก็1นะครับก็16สิงหาออก88นะครับผม16สิงหาออก88นะครับก็เลขดับเราดับอยู่นะครับผมมาดูในส่วนของ1กันยานะครับผม1กันยานะ1กันยาก็จะมี3 3 2 7นะครับ3 3 2 7นะครับออก1กันยาก็คือ98นะครับผม98นะครับ98นะครับก็เลขดับของเราดับนะครับผมมาดูในส่วนของ16กันยานะครับผม16กันยานะ16กันยาก็จะมี4มี8มี9มี4นะครับก็คือมี4มี8มี9นี่แหละนะครับก็4สูตรก็คือ4 2ตัวแล้วก็8 9นะครับก็คือเลขดับนะครับก็ออกวันที่1กันยานะครับก็ออก57นะครับผมออก57นะครับมาดูในส่วนของ1ตุลานะครับผม4สูตรของเราว่าดับตัวไหนบ้างนะครับก็จะมี4มี2นะครับผมมี4มี2นะครับมี0มี4นะครับก็พูดง่ายๆก็คือ024นะครับ024เลขดับของเรานะครับออกวันที่1ตุลาออก59นะครับผมออก59นะครับก็เลขดับของเราดับสนิทนะครับผมมาดูในส่วนของ16ตุลานะครับผมใช้4สูตรนะครับก็คือ1 4 4 2นะครับ1 2 4นะครับผม1 1 2 4นะครับ1 2 4เนี่ย1 2 4ดับนะครับผม1 2 4นะครับก็ออก 16 ตุลาก็38นะครับผมออก38นะครับก็ดับสนิทนะครับมาดูในส่วนของ1พฤศจิก63นะครับผมก็ใช้4สูตรเป็นหลักนะครับผม2นะครับผม2863นะครับ2863 2863นะครับผม ก็ออก1พฤศจิก็คือ40นะครับ4สูตร4ตัวของเรานี่ดับสนิทนะครับดับเอาอยู่นะครับผม มาดูในส่วนของ16นะครับ16พฤศจิก63นะครับก็ใช้4สูตรนะครับก็3สูตร เป็นตัวเดียวเลยคือเลข5นะครับผม1 2 3นะครับก็คือ5 5 5แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ8นะครับผมก็สรุปก็คือ มี4สูตรนะครับ4สูตรแต่สูตรมันซ้ำกันก็เหลือตัวเลขก็คือ8และ5ดับล่างทุกหลักนะครับผม8และ5ดับล่างทุกหลักนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นแค่แนวทางของสูตรเท่านั้นนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับผมก็ถ้าจะให้ดูกัน นะครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น ในส่วนของ เลขดับ นะครับ20สูตรของเรานะครับผม นะครับก็จะเพิ่มเติมนะครับแต่ นะครับเมื่อกี้ก็บอกว่าคือ5และ8นะครับ5และ8นะครับที่เราได้จาก4สูตรนี้แต่ทีนี้เราจะมาเพิ่มในส่วนของ เลขดับของเรานะครับก็จะเพิ่ม ในส่วนของ6 9 1 8 3นะครับ1นะครับบางทีน่าจะหลุดนะครับอาจจะหลุดก็ได้นะครับผม นะครับก็ เลขเด่นของเราก็จะมี4072นะครับผม4072นะครับผม4072นะครับนี่ นะครับ ถ้า4สูตรของเราก็ได้8กับ5นะครับ4สูตรของเราได้8กับ5นะครับผม ก็จะได้ นะครับตามสูตรที่เราทำได้ก็จะมี71นะครับผม71แต่เลข1เป็นเลขดับนะครับผมก็ เราจะคัดให้ออกมาเหลือนะครับ เหลือ7 7 2 7 7นะครับ71 70 74นะครับผม เนี่ย คัดออกมาจากเลขเด่นนะครับคัดมาจากเลขเด่นนะครับผม4072นะครับก็จะเป็น70 72 74นี่ครับ70 72 74เนี่ยครับ ตัวกันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ77แล้วก็71นี่ตัวกันนะครับผม ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับช่องเลขดับนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็เพิ่มเติมแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม